สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ่ายขายโครงการ EcoHaus วงแหวนลำลูกกานะคะ วันนี้ฝ่ายขายขออนุญาตแนะนำเรื่องการขอสินเชื่อนะคะ จะทำอย่างไรให้ลูกค้าสามารถกู้ผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะยื่นสินเชื่อกู้บ้านกับทางธนาคารนะคะ ลูกค้าต้องมีรายได้หลังจากหักภาระค่าใช้จ่ายแล้วเหลือพอที่จะผ่อนบ้านกับทางธนาคารได้ค่ะ และปัจจุบันจะมีมาตรการ แอล ที วี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะพี่มี
ค่ะนะคะเรื่อง แอล ที วี นะคะจะเป็นกฎหมายที่แบงก์ชาติกำหนดขึ้นมานะคะจะมีเป็นทั้งหมด สี่ ประเภทนะคะแบ่งเป็นประเภทที่หนึ่งนะคะลูกค้าสามารถกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนั่นหมายความว่าลูกค้าไม่เคยมีบ้านมาเลยนะคะสัญญานี้เป็นสัญญากู้ที่หนึ่งนะคะลูกค้าจะกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายและไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะคะ ค่ะเข้ามาประเภทที่สองนะคะลูกค้าเคยกู้สัญญาที่หนึ่งมาแล้วกำลังจะมากู้สัญญาที่สองนะคะและผ่อนสัญญาที่หนึ่งมานะคะยังไม่ถึงสองปีค่ะนั่นแสดงว่าลูกค้าสามารถกู้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของราคาซื้อขายและไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะคะเข้ามาประเภทที่สามนะคะลูกค้าเคยกู้บ้านหลังที่หนึ่งมาแล้วและผ่อนมาลูกค้าต้องฟังดีๆนะคะและผ่อนมาเกินสองปีแล้วนะคะลูกค้าจะกู้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายและไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นกฎเกณฑ์ที่แบงก์ชาติกำหนดอยู่แล้วนะคะต่อไปนะคะเป็นประเภทที่สี่ค่ะลูกค้าสามารถกู้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกกรณีนะคะนั่นหมายความว่าลูกค้าเป็นสัญญาที่สามค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่เราก็ได้ทราบกฎเรื่อง แอล ที วี แบงก์ชาติกันไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะแจ้งเรื่องการเตรียมเอกสารสำหรับพนักงานประจำข้าราชการวิสาหกิจแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวค่ะ พนักงานประจำมีเอกสารอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับพนักงานประจำนะคะเอกสารซึ่งเตรียมไม่ยุ่งยากเลยค่ะน้องโบนะคะ
ค่ะ
หนึ่งจะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านใบสมรสนะคะใบเปลี่ยนชื่อตัวเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะคะสองนะคะหนังสือรับรองบริษัทค่ะนะคะอายุไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวสลิปเงินเดือนนะคะย้อนหลังหกเดือนซึ่งธนาคารเนี่ยจะคำนวณเรื่อง โอ ที ให้ด้วยนะคะสามค่ะนะคะทรัพย์สินแสดงปลอดภาระถือว่าลูกค้ามีเงินเก็บเงินออมนะคะเอกสารที่ต้องประกอบด้วยก็มีสำเนาโฉนดค่ะนะคะสำเนารายการทะเบียนรถค่ะสลากออมสินนะคะแล้วก็เพชรทองนะคะถ้าลูกค้ามีถ้าเป็นเพชรใบทองนะคะจะต้องมีใบเซอร์นะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็คือสี่นะคะที่ขาดสำคัญขาดไม่ได้ก็คือเอกสารแสดงรายได้นะคะ การเสียภาษีของลูกค้าค่ะก็จะมีภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งหรือห้าสิบทวิค่ะเอกสารก็จะมีเท่านี้นะคะน้องโบ
ค่ะ
ค่ะต่อมานะคะจะพูดถึงลูกค้าต้องการขอสินเชื่อบ้านนะคะค่ะประเภทธุรกิจนะคะค่ะแบ่งเป็นลูกค้าจดทะเบียนบริษัทและไม่ได้จดทะเบียนบริษัทนะคะค่ะมาพูดถึงลูกค้าที่จดทะเบียนบริษัทก่อนนะคะจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะหนึ่งค่ะนะคะจะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะใบสมรสใบเปลี่ยนชื่อตัวเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะคะค่ะสองนะคะหนังสือรับรองบริษัทค่ะพร้อมวัตถุประสงค์นะคะทั้งชุดเลยนะคะ ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เวลาแบงก์จะไปตรวจกิจการลูกค้านะคะก็คือแผนที่ตั้งนะคะของบริษัทลูกค้าที่จดทะเบียนบริษัทนะคะค่ะถัดมานะคะก็คือจะเป็น statement นะคะหนึ่งปีนะคะทั้งบริษัทและ statement ส่วนตัวนะคะถ้าตัว statement เนี่ยเวลาลูกค้าเนี่ยขอ statement ย้อนหลังหนึ่งปีและขอเป็นรายเดือนนะคะธนาคารจะทำงานเร็วมากนะคะจะได้การอนุมัติที่เร็วนะคะถัดมานะคะเอกสารที่ต้องใช้นะคะจะมีสำเนาโฉนดค่ะสำเนาทะเบียนรถนะคะ สลากออมสินนะคะทรัพย์สินที่ปลอดภาระนะคะค่ะถ้าเอกสารสำหรับลูกค้าที่จดทะเบียนบริษัทนะคะก็จะมีเท่านี้นะคะน้องโบ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่เมย์จะมาพูดถึงนะคะเอกสารของลูกค้าที่ไม่ได้จดทะเบียนบริษัทนะคะแล้วก็เป็นแม่ค้านะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะหนึ่งนะคะจะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านใบเปลี่ยนชื่อตัวเปลี่ยนชื่อนามสกุลซึ่งเอกสารตัวนี้เป็นเอกสารสำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะค่ะสองนะคะจะเป็นสัญญาเช่าค่ะสมมุติว่าลูกค้าขายของตลาดนัดนะคะขายแผงลอยนะคะก็มีสัญญาเช่าถ้าลูกค้าไม่มีสัญญาเช่าใช้ทดแทนได้ค่ะใบนะคะชำระน้ำชำระไฟแผงที่ลูกค้าเช่านะคะค่ะแล้วก็จะเป็น statement นะคะย้อนหลังหนึ่งปีทุกบัญชีที่มีเงินฝากเช่นกันนะคะแล้วก็สำคัญมากเลยค่ะน้องโบก็คือจะเป็นบัญชีรับจ่ายนะคะถ้าเกิดให้ดีก็คือหนึ่งปีถ้าลูกค้าทำมายังยังไม่ถึงหนึ่งปีก็อาจจะใช้หกเดือนก่อนนะคะค่ะเอกสารที่สำคัญสำคัญก็จะมีแค่นี้นะคะน้องโบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นะคะวันนี้เราจะได้พูดเรื่อง แอล ที วี เรื่องอลูกค้าที่ประกอบการขอสินเชื่อพนักงานประจำและธุรกิจส่วนตัวไปแล้วนะคะน้องโบค่ะหากลูกค้าท่านใดต้องการที่จะซื้อบ้านนะคะโครงการยินดีที่จะดำเนินการเรื่องกู้ให้นะคะ
ใช่เพราะเรา contact กับทุกแบงก์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะถ้าลูกค้านะคะไม่มั่นใจเรื่องการขอสินเชื่อนะคะลูกค้าลองเตรียมเอกสารตามที่แจ้งเบื้องต้นมานะคะมาสามารถ pre-bank กับน้องเมย์กับน้องโบได้นะคะค่ะสำนักงานขายเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะค่ะหรือติดต่อเราได้ที่ ศูนย์สอง ค่ะ หนึ่งห้า เก้า แปด ห้า เจ็ด ห้า นะคะ และ ไลน์ แอดอะไรนะคะน้องโบ
พิมพ์นะคะ at นะคะ S L Estate ค่ะ หรือว่าจะติดตามนะคะทางเพจของโครงการที่ S L Estate ได้เลยค่ะ จะมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์กับน้องโบขออนุญาตลาลูกค้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ